ขอรีวิวนะคะสำหรับเด็กที่นั่งคาร์ซีทที่ผู้ปกครองไม่ได้อุ้มนะคะ ตอนนี้เด็กนั่งคาร์ซีทนะคะกำลังง่วงนอนนะคะ เขาชอบมากเลยกำลังง่วงนอนแล้วก็กำลังจะหลับแล้วนะคะ ขยี้ตาใหญ่เลยแล้วไม่ร้องเลย
จะรับดิ
ไม่ร้องเลยค่ะ
เอาไอ้กล่องหนึ่งมันจะได้รับ ฮะ
พี่เมษานี่พี่เมษาก็กำลังดูดขวดนมใหญ่เลยนะคะ แล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยอย่างถูกต้องนะคะ นี่ค่ะ นี่น้องวาวาก็กำลังหลับ หลับแล้ว นี่มาเจอคนหลับแล้ววาวาหลับเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศเย็นดีแอร์นางชอบแอร์ค่ะ แอร์รถยนต์แล้วก็นั่งสบายทำให้นางหลับโดยไม่ต้องมีใครตบตูดตบอะไรแต่รถถนนเราไม่ค่อยดีนะคะ ดูคอนๆเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าถนนบ้านเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
เอาอีกดิ
แต่นางก็มีความสุขในการนั่งคาร์ซีทนะคะ
นอนซะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับเด็กนะคะ ตัวเล็กนะคะ อายุตั้งแต่ 4 5 6 เดือนขึ้นไปนะคะ สามารถนั่งคาร์ซีทได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่โดนตำรวจจับนะคะ ตอนนี้คือเสียค่าปรับน่าจะประมาณ 2,000 บาทนะคะสำหรับเด็กที่ไม่นั่งคาร์ซีทนะคะเป็นกฎหมายออกมาแล้วนะคะ ฝากให้ทุกคนเตรียมจัดหาซื้อใครอยากได้หรืออยากได้ข้อแนะนำยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะในคาร์ซีทเราก็จะนำ belt ของผู้ใหญ่นะมารัดตัวคาร์ซีทอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นางหลับสบายมากเลย นางชอบนะคะ น้องวาวาชอบหลับไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ยังง่วงๆอยู่เลย คลอนไปมาเพราะว่าถนนเราไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าเบาะเนี่ยคือน้องนั่งสบาย ไม่เจ็บตัว ไม่เจ็บตัวเวลาอุ้มแต่ละอุ้มพ่อแม่อุ้มเนี่ยเขาอาจจะเจ็บตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือทั้งปลอดภัยและทั้งก็นั่งสบายทำให้น้องหลับสบายบื้อเลย โดยไม่ต้องมีนมใส่ปาก โดยไม่ต้องตบตูดเหมือนทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ร้องสักแอะเลยขนาดถนนไม่ค่อยดีรถโยกไปโยกมา หัวคอนไปควนมา เพราะว่าไม่ได้คาด belt ในตัวคาร์ซีทอีกทีหนึ่งให้น้องนะคะ ที่จริงว่าจะคาดแต่ทีนี้เป็นการนั่งครั้งแรกกลัวน้องจะอึดอัดก็เลยคาดเฉพาะ belt ของผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ แต่ที่จริงคาร์ซีทของเด็กตัวนี้ก็คือสามารถล็อกนะคะเนี่ยคือล็อกเด็กได้ระดับหนึ่งนะคะ นี่การเด็กขยับได้อีกระดับหนึ่งแต่ไม่ได้อึดอัดนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวคาด belt ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ belt ตรงคาร์ซีทก็มีนะคะสำหรับเด็กกลัวน้องจะอึดอัดก็เลยยังไม่คาดเดี๋ยวจะเรียนรู้ให้น้องไปเรื่อยๆนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครอยากได้หรือใครสนใจคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปของเราได้นะคะ น้องวาวายินดีตอบเลยค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ